อีกประเด็นความขัดแย้งนะคะ ระหว่างไทยกับเขมรที่เป็นข้อพิพาทกันนะคะ นั่นก็คือการเข้ามาปกครองกัมพูชาของฝรั่งเศสค่ะ คือการสร้างตัวตนหรือว่าอัตลักษณ์ของกัมพูชาขึ้นมา โดยอิงกับสิ่งที่มีอยู่เดิมของกัมพูชาขึ้นมา นั่นคือบรรดาโบราณสถานทั้งหลายทั้งปวง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนครวัดนั่นเองค่ะ พูดอย่างสั้นที่สุดนะคะ มีคนเสนอว่าฝรั่งเศสเนี่ยทำให้นครวัดกลายเป็นจิตวิญญาณ และเป็นสัญลักษณ์นะคะ เป็นศูนย์กลาง เป็นทุกอย่างของประวัติศาสตร์กัมพูชา เมื่อฝรั่งเศสออกไป กัมพูชาเป็นเอกราชแล้ว ชนชั้นนำในกัมพูชายังคงรับเอาชุดความคิดอย่างนั้นของฝรั่งเศสมาด้วยค่ะ สิ่งที่ต่างอย่างหนึ่งระหว่างสิ่งที่ฝรั่งเศสพูดกับคนกัมพูชา ก็คือฝรั่งเศสบอกว่าคนที่ไม่อยู่ในกัมพูชาสมัยที่ฝรั่งเศสปกครอง เป็นคนละพวกกับคนที่สร้างนครวัด เพราะฝรั่งเศสไม่สามารถเชื่อได้ว่า พวกที่ตัวเองปกครองอยู่เป็นคนป่าเถื่อน จะสร้าง